พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญลูกา
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า
เมื่อนางเอลิซาเบธตั้งครรภ์ได้6 เดือนแล้ว พระเจ้าทรงส่งทูตสวรรค์กาเบรียลมายังเมืองหนึ่ง ในแคว้นกาลิลีชื่อเมืองนาซาเรต มาพบหญิงพรหมจารีคนหนึ่งซึ่งหมั้นอยู่กับชายชื่อโยเซฟ ในราชวงศ์ของกษัตริย์ดาวิด หญิงพรหมจารีผู้นั้นชื่อมารี ทูตสวรรค์เข้าในบ้านกล่าวกับพระนางว่า จงยินดีเถิดท่านผู้ที่พระเจ้าโปรดปราน พระเจ้าสถิตอยู่กับท่าน เมื่อทรงได้ยินถ้อยคำนี้ พระนางมารีทรงวุ่นวายพระทัยมาก ทรงถามพระองค์เองว่า คำทักทายนี้หมายความว่ากระไร แต่ทูตสวรรค์กล่าวแก่พระนางว่า มารีอย่ากลัวเลย ท่านเป็นผู้ที่พระเจ้าโปรดปราน ท่านจะตั้งครรภ์และให้กำเนิดบุตรชายคนหนึ่ง ท่านจะตั้งชื่อเขาว่าเยซู เขาจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่และพระเจ้าผู้สูงสุดจะทรงเรียกเขาเป็นบุตรของพระองค์ พระเจ้าจะประทานพระที่นั่งของกษัตริย์ดาวิดบรรพบุรุษให้แก่เขา เขาจะปกครองวงศ์ตระกูลของยาโคบตลอดไป และพระอาณาจักรของเขาจะไม่มีวันสิ้นสุดเลย พระนางมารีจึงทูลถามทูตสวรรค์ว่า เหตุการณ์นี้จะเป็นไปได้อย่างไร เพราะข้าพเจ้าตั้งใจจะเป็นพรหมจารี ทูตสวรรค์ตอบว่า พระจิตเจ้าจะเสด็จลงมาเหนือท่าน และพระอานุภาพของพระผู้สูงสุดจะแผ่เงาปกคลุมท่าน เพราะฉะนั้นบุตรที่เกิดมาจะเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ และจะรับนามว่าบุตรของพระเจ้า ดูซิเอลิซาเบธญาติของท่าน ทั้งๆที่ชราแล้วก็ยังตั้งครรภ์บุตรชาย ใครๆคิดว่านางเป็นหมัน แต่นางก็ตั้งครรภ์ได้6 เดือนแล้ว เพราะไม่มีสิ่งใดที่พระเจ้าจะทรงกระทำไม่ได้ พระนางมารีจึงตรัสว่า ข้าพเจ้าเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า ขอให้เป็นไปกับข้าพเจ้าตามวาจาของท่านเถิด แล้วทูตสวรรค์ก็จากพระนางไป พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิด
พี่น้อง บทสวดที่เราสวดทุกวัน ก็มักจะเป็นบทข้าแต่พระบิดา และอีกบทหนึ่งก็คือบทวันทามารี เราสวดบทวันทามารีเป็นตั้งแต่เล็กๆ เป็นต้นเราสวดเป็นที่บ้าน พ่อแม่จะสอนให้ หรือไม่ก็สวดเป็นที่วัดครูคำสอนสอนให้ บทสวดวันทามารี หลายครั้งเราสวดทุกเวลา เช่นตื่นนอน หรือบางทีกินข้าวเราสวด บางครั้งก็ไม่อยากคิดอะไรมาก เราก็สวดวันทามารี หรือบางทีก่อนนอนเราก็สวดบทวันทามารี หรือแม้แต่เวลาที่เราเดินทางขับรถ เวลาที่เรามีความในใจอยากจะสวดหาพระเป็นเจ้า เราก็มักจะสวดบทวันทามารี นี่แสดงว่าเราคริสตชน มีความรักความศรัทธาต่อแม่พระตั้งแต่ไหนแต่ไรมา แน่นอนที่สุดชีวิตคริสตชนของเรา เรามีความเชื่อในองค์พระเยซูเจ้า พระองค์เป็นศูนย์กลางของความเชื่อในชีวิตคริสตชนของเรา แต่อีกบุคคลหนึ่งที่เราคริสตชนตั้งแต่แรกเริ่มจนมาทุกวันนี้ ที่เรามีความศรัทธาก็คือแม่พระนั่นเอง ก็เพราะว่าเราถือว่าแม่พระเป็นผู้ที่ใกล้ชิดกับพระเยซูเจ้ามากที่สุด ดังนั้นเราจึงไว้ใจว่าแม่พระจะเป็นคนกลางให้เรา และแม่พระมีความรักความเมตตาต่อเรา จะคอยสวดภาวนาเพื่อเรา ช่วยเหลือเรา นำพระคุณพระพรของพระมาให้เรา เพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกใจที่ในชีวิตของพี่น้อง เรามีความรักความศรัทธาต่อแม่พระ และหลายๆครั้งเราก็จะมีรูปแม่พระอยู่ที่บ้าน ติดอยู่ที่บ้าน พ่อชอบรูปหนึ่ง ก็คือรูปพระหฤทัยคู่ พ่อคิดว่าพี่น้องคงจะมีที่บ้าน ก็คือรูปดวงพระหฤทัยของพระเยซูเจ้า และด้านข้างก็คือรูปดวงหทัยอนิรมนของพระแม่มารี ทั้งแม่และลูกอยู่ในรูปเดียวกัน มีความหมายอะไร มีความหมายว่าหัวใจสองดวงนี้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน พระเยซูเจ้ามีความรู้สึกนึกคิดอย่างไร หัวใจของพระเยซูเจ้าเป็นอย่างไร หัวใจของผู้เป็นแม่ก็มีความรู้สึกอย่างนั้น เป็นต้นพ่ออยากจะยกตัวอย่าง ในพระวรสารพูดถึงพระเยซูเจ้าทรงถูกทรมาน พระวรสารพูดถึงแม่พระ พระมารดาของพระองค์ก็เดินไปด้วยขณะที่พระองค์แบกกางเขนถูกทรมาน แม่พระไม่หนีไปไหน แม่พระเดินไปกับพระเยซูเจ้าและร่วมทุกข์กับพระองค์ทุกอย่าง เขาจะเฆี่ยนตี เขาจะถมน้ำลายรด เขาจะทรมานพระองค์ยังไง แม่พระร่วมหมด แล้วก็เมื่อถึงเขากาลวาริโอ เขาจับพระเยซูเจ้านอนลง แล้วก็ตอกตรึงกับไม้กางเขน แม่พระเห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง คงไม่ต้องพูดว่าหัวใจของผู้เป็นแม่รู้สึกยังไง เหมือนพี่น้อง พี่น้องมีลูก เวลาลูกของเราเจ็บป่วย ลูกของเรามีความทุกข์มีปัญหา คนที่เป็นแม่รู้สึกยังไง พี่น้องเข้าใจ จากนั้น เวลาที่พระเยซูเจ้าพระองค์อยู่บนไม้กางเขน พระองค์ทรมาน แล้วก็เวลาบ่าย 3 โมง พระองค์ก็สิ้นพระชนม์ แน่นอน คนอื่นๆอาจจะกลับหมด แต่แม่พระ อยู่ที่นั่น และก็รับเอาพระศพพระเยซูเจ้าลงจากไม้กางเขน แม่พระแน่นอนได้สัมผัส ศพของพระเยซูเจ้าไว้บนตักของตนเอง ดังนั้นการไถ่บาปของพระเยซูเจ้า แม่พระ มีส่วนร่วมทุกอย่าง และแม่พระรู้สึกกับพระเยซูเจ้าทุกอย่าง พระเยซูเจ้า ต้องการไถ่บาปมนุษย์อย่างไง แม่พระก็ต้องการอย่างนั้น พระเยซูเจ้าให้อภัยบาปโจรที่อยู่ข้างขวาอย่างไง แม่พระก็มีใจให้อภัยอย่างนั้น พระเยซูเจ้า ยอมรับความทรมานและความตาย เพราะพระองค์รักเรามนุษย์ พระองค์ปรารถนาที่จะอภัยบาปเรามนุษย์ แม่พระรู้สึกอย่างนั้น แม่พระมีความเมตตากรุณา เหมือนอย่างพระเยซูเจ้าที่มีความเมตตากรุณา นี่แหละพี่น้องทำไม เราถึง มีความรักต่อแม่พระ และเรารู้ว่าแม่พระเป็นผู้ที่ช่วยเราได้ เรารู้ว่าแม่พระสามารถ เข้าใจความรู้สึกนึกคิดของเราได้ เรามีความทุกข์ เรามีปัญหา แม่พระเข้าใจ นี่แหละจึงอยากจะให้เรา ได้ มีความศรัทธาต่อแม่พระ ยิ่งวันยิ่งมากขึ้น เพราะเมื่อเรามีความศรัทธาต่อแม่พระ ก็จะทำให้เราใกล้ชิดกับพระเยซูเจ้า ก็จะทำให้เราเป็นคริสตชน ที่ดียิ่งขึ้นเรื่อยๆ เพราะสิ่งที่แม่พระต้องการจากเราก็คือให้เราเป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้าที่ซื่อสัตย์ ให้เราเป็นคริสตชนที่แท้จริง สิ่งนี้คือแม่พระต้องการ เพราะฉะนั้นเราพยายามที่จะเลียนแบบพระเยซูเจ้า แบบอย่างของพระองค์ และเอาพระวาจาของพระองค์คำสอนของพระองค์ ลงมาปฏิบัติในชีวิต โดยมีแม่พระเป็นแบบอย่าง เรามักจะเรียกแม่พระว่าเป็นคริสตชนคนแรก ก็เพราะแม่พระเป็นผู้ที่ปฏิบัติตามแบบอย่างและพระวาจาของพระเยซูเจ้า เหมือนอย่างที่พระเยซูเจ้าบอก ใครคือแม่ของเรา ใครคือพี่น้องของเรา คนนั้นคือคนที่ฟังพระวาจาและปฏิบัติตาม และพระเยซูเจ้าก็ย้ำอีก ใครอยากเป็นศิษย์ของเราคนนั้นต้องนำพระวาจาของพระองค์มาปฏิบัติ ดังนั้นจึงไม่แปลกที่เราเรียกแม่พระว่าเป็นคริสตชนคนแรก และเราทุกคนก็เดินตามเลียนแบบชีวิตของแม่พระ นอกจากนั้นพี่น้อง เวลาที่เราฉลองแม่พระดังเช่นวันนี้ เราจะได้ยินเรื่องของอาดัมและเอวา ตกในบาป พูดถึงงูมาล่อลวง แล้วเอวาก็เชื่อฟัง แล้วที่สุดมา อาดัมและเอวาก็สูญเสียความสุขที่มีกับพระเป็นเจ้า เพราะได้ทำบาป เพราะไม่เชื่อฟังพระเป็นเจ้า อาดัมและเอวาสูญเสียชีวิต ชีวิตนิรันดร ชีวิตที่สนิทกับพระเป็นเจ้า เพราะไม่เชื่อฟังพระเป็นเจ้า แต่ไปเชื่อฟังปีศาจการผจญล่อลวงมากกว่า แต่ผู้ที่ทำให้เราได้สิ่งเหล่านี้กลับคืนมา ก็คือพระเยซูเจ้า พระเยซูเจ้าเป็นผู้ที่ทำให้เรามนุษย์ได้รับสิ่งที่อาดัมและเอวาเสียไปได้กลับคืนมา แต่ทว่าอย่าลืมว่าแม่พระมีส่วนร่วมเหมือนดังพระวรสารวันนี้ ที่เทวดากาเบรียลมาแจ้งสารแด่แม่พระ ว่าองค์พระมหาไถ่จะมาเกิดนะ จะมาอยู่ในครรภ์ของพระนาง แม่พระตอบรับ แม่พระร่วมมือกับพระเป็นเจ้า แม่พระตอบว่าข้าพเจ้าเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า จงเป็นไปแก่ข้าพเจ้าตามวาทะของท่านเถิด แม่พระตอบยอมรับทุกอย่างสิ่งที่พระเจ้าต้องการ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าแม่พระก็เปรียบเหมือนกับเอวาคนใหม่นะ เอวาคนเดิมเชื่อฟังงูแพ้การผจญ แต่แม่พระเป็นเอวาคนใหม่ แม่พระฟังพระวาจาของพระเจ้าและตอบรับ ข้าพเจ้าคือผู้รับใช้ของพระเจ้า จงเป็นไปแก่ข้าพเจ้าตามวาทะของท่าน ดังนั้น องค์พระบุตรพระผู้ไถ่จึงได้มาบังเกิดในครรภ์ของพระนาง ดังนั้นพี่น้องวัดของเรานะ มีชื่อว่าวัดแม่พระเหรียญอัศจรรย์ ก็เป็นอีกชื่อหนึ่งของแม่พระ แต่ที่สำคัญก็คือว่า พ่ออยากบอกพวกเราว่าเราทุกคนมีแม่พระอยู่เคียงข้าง และแม่พระเข้าใจความในใจของเรา อะไรที่อยู่ในใจพี่น้องแม่พระเข้าใจ เพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องมีอะไรก็พูดกับแม่พระเหมือนลูกพูดกับพ่อกับแม่ เรามีความทุกข์ให้พูดกับแม่พระ เรามีความลำบากใจให้พูดกับแม่พระ แม่พระจะคอยเป็นกำลังใจให้เรา และวอนขอพระหรรษทานให้เรา เพื่อเราจะได้สามารถเอาชนะบาป ชนะการผจญ และเอาชนะปัญหาอุปสรรคต่างๆในชีวิตได้ ขอให้เรามั่นใจในแม่พระนะ แม่พระรักเรา และแม่พระอยากที่จะช่วยเหลือเรา ก็ขอพระเยซูเจ้าอวยพรพี่น้องทุกๆคน และขอให้เราได้สนิทกับองค์พระเยซูเจ้ายิ่งวันยิ่งมากขึ้น ผ่านทางคำเสนอวิงวอนของแม่พระ